นางก็ปั้นเอาเด้อจ้ะพี่น้อง ปั้นเอาจ้ะยานาง ก็มากรองน้ำยานางที่ปั้นแล้วใส่นี่เด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ จะให้เบิ่ง อันกรองน้ำยานางแล้ว ข้อยก็สิมีหมูสับเด้อจ้ะพี่น้อง หมูบด แล้วก็เบคอนมันเหลือ เหลือจากอันลูกชายเฮ็ดกิน ประมาณจักเส้น สองเส้น สามเส้น สี่เส้น ห้าเส้น ก็เอามาใส่ โอ้ บ่แม่นห้า หก เจ็ดเส้นพู้น มาใส่ในนี้นะจ๊ะ ก็จั่งสิเอาอันกระขิงกระชายตะไคร้ที่เราตำไว้กับพริกกับข้าวเบือเอามาใส่นี่ เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ แซ่บเด้อจ้า หมกหม้อ ใส่หมู แซ่บจ้ะ เด้อจ้ะพี่น้อง หลังจากอันใส่ข้าวเบือ ตะไคร้ ขิงกระชายตำแล้ว ใส่น้ำปลาร้า ผงนัวจักหน้อย แล้วก็คน ก็มาเอาะใส่หม้อแบบนี้เด้อจ้า ใส่หมูสามชั้น หมูบด โอ้ นัว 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 อันเบคอน บ่แม่นหมูสามชั้น เบคอนมันเหลือ เด้อจ้ะพี่น้อง นัวๆ จ้ะ บ่ต้องตัด บ่ต้องหั่นดอก ใส่แบบนี้ล่ะ ไผถืกก็โชคดี <laughs> แบบนี้ เฮ็ดกินเช้ากินเที่ยง เฮ็ดทานหลานๆ น้องๆ คุณแม่ คุณพ่อ คุณลูก เบคอน หมูบด บ้านๆ เด้อจ้ะครัว โอ้ พี่น้อง บ้านๆ เด้อจ้ะ ทั้งเฮ็ดทั้งถ่ายวิดีโอ เฮ็ดผู้เดียวถ่ายผู้เดียว ตัดจักหน่อยนะพี่น้อง มันยาวโพดเบคอน กรรไกรข่อยคือบ่เข้าแล้ว กรรไกรก็บ่เข้าพี่น้อง เห็นบ่ ยาวหลายบ่เป็นตากินเนาะ ตัด เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งใหม่อีกเด้อจ้า เด้อจ้าพี่น้อง อันแล้วเราจะหมกหม้อบัดนี้ จะเตรียมไว้เนี่ยเด้อจ้า คนให้เบิ่งจักหน่อยเด้อจ้าเด้อเฮ็ดแล้ว ก็สิลงไปทางใต้เด้อบัดนี้จะชีวิตข่อยประจำวันพี่น้อง สิลงไปทำความสะอาดทางใต้เอาข้าวให้ลูกสองโตให้หมา ฝนตกจ้ะจื้น แล้วมันเข้ามาอันท่านได้ลงไปทางใต้เลย จะหมกหม้อไปแต่กินบ่ต้องไปหมกใบตอง ตอนข่อยอยู่เมืองนอกเขาก็หมกแบบนี้จ้ะพี่น้องใส่หมู อันหมูเบคอนหมูก็หั่นแล้วจ้ะเอากรรไกรตัดออกแล้วก็หมูบดเนาะใส่ ใบมะกรูดขิงกระชายตะไคร้พริกข้าวเบือใส่ อันนี้แห้งนัวค่ะก็หมกใบตองพี่น้องถ้าอยากกินหอมๆก็ต้องหมกใบตองแต่ว่าบ่ต้องใส่ใบตองก็ได้เพราะว่าเฮาอันเผาหน่อไม้แล้วมันก็หอมแล้วนะจ๊ะพี่น้อง นี่เด้อจะแซ่บแซ่บ มันบ้านจ้า จะลงไปทำความสะอาดทางใต้ก่อนบัดนี้ เดี๋ยวพี่น้องเด้อ ปิดฝาหม้อไว้ ไอ้บัดนี้ลงไปทางใต้พี่น้อง โอ้ยมึงนกขาบอันเศษขยอกขยะขึ้นมา เก็บลงไปพร้อมได้บัดนี้เวียกหลายหลายทำความสะอาดเฮ็ดทั้งเทิงแล้วยังทั้งใต้เฮ็ดทั้งใต้แล้วยังทั้งเทิงพี่น้องเอ้ยเบิ่งพูเศษอันหญ้านะจ๊ะ นกมันคาบขึ้นมามันไปเฮ็ดรังทั้งหลังคาให้ได้ขึ้นเบิ่งหลังคาเหิงเติบล่ะ ยังน้อยได้เนี่ย จื้นเบิดเมียกจื้นเบิดพี่น้องฝนตกเบิดมื้อเบิดคืน ตากผ้าก็บ่แห้ง อันนี้ก็กับข้าวให้ลูกเด้อนี่เด้อจ้ะ จักลูกไปทางใด ตากผ้าอัน ลมมึง ผ้าอันนวด อุปกรณ์ คุกจักหน่อยเด้อจ้ะหม่อง เนี่ยเปียกเบิดพี่น้องเบิ่งพู กวาดแล้วบัดนี้เบิ่งข้างใต้ขี้เกียจโอ้ยบอกสูตรเด้อพี่น้องให้ได้ ขี้เกียจมันสิตายเบิด โอ้ ต้นอันมอนสเตอร่าข่อยเบิ่งพี่น้องงามบ่ กำลังแตก พี่น้องเด้อ ชีวิตกวาดงานแบบนี้แหละแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย มีลูกค้ากันเฮ็ดนำลูกค้าบ่มีกะ อยู่จังซี่ละข่อย พู้นสามีมาอยู่นำพุ่นละจังสิเวียกหลายพี่น้องเอ้ย ถูละหมู่บ้านคือจังบ่มีไผมีลูกค้าผู้เดียวบ่สกปรกปานใด ก็สิบ่ถูอีกเมื่อย เฮ็ดอันตามที่เฮาเฮ็ดได้เฮาบ่ต้องเน้นสะอาดหลายก็สะอาดนะจ๊ะ เดี๋ยวจ้ะพี่น้อง ไปเปิดห้องเสริมสวยได้บัดนี้ อันนี้ห้องนวดทางนี้จ้ะห้องนวด อันนี้ห้องนอนลูกชาย ห้องน้ำห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าจ้ะ ดับเพลิงก็มีนะ เปิดห้องเสริมสวยได้บัดนี้ เป็นไดห้องเสริมสวย พี่น้องเด้อ มีลูกค้าคนหนึ่งเมื่อวานมาเฮ็ดเล็บ โอ้ข่อยยังอยู่ในสภาพชุดนอนอยู่เด้อจ้ะพี่น้องขอโทษขออภัยจ้ะ เปิดฟังข่าวกันจักหน้อย เด้อพี่น้อง เปิดโทรทัศน์ก่อน อยากฟังข่าวฟังข่าวเอา
พิกัดเฮงวันนี้นะคะ หมอไก่เลยอยู่ที่วัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมค่ะ ที่วัดนี้นะคะมีสิ่งที่เป็นที่สุดซ่อนอยู่ด้านในค่ะ
พี่น้องชีวิต กะสิ
โอ้โหค่ะที่จะพา
เปียกจืดบ่ได้ลูกควายสองโตพี่น้อง มาข้างหลังบ้านมาลูกมากินข้าวมา ไปหลังบ้านปะ กินข้าวหลังบ้านเด้อ ห้องสลองสแลงลูกข่อย ไปลูกปะ กินข้าวหลังบ้านปะ บึงสวนจื้นเบิดเมียกจื้นฝนตก เดี๋ยวก็เด้อเอาเข่าให้ลูกกันเด้อจ้ะบัดนี้พี่น้องเบิ่งดู